หากคุณเคยสงสัยว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงนั้นเริ่มต้นอย่างไรและทำไมบางครอบครัวก็ดูอบอุ่นและเข้มแข็งได้อย่างนั้น บทความนี้จะพาคุณไปสู่เรื่องราวที่อาจทำให้คุณต้องร้องไห้จากความอบอุ่นแต่พร้อมที่จะท้าทายมุมมองของคุณเกี่ยวกับการเปิดตัวในความสัมพันธ์ครอบครัวมาเปิดกันดูกันเถอะ ในรายการสามแซ่บที่ออกอากาศเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเรื่องราวที่ทำให้ผู้ชมต้องประทับใจและรู้สึกอบอุ่นใจเมื่อคุณยายหนิงคุณแม่ของชมพู่ อารยาและคุณย่าอุไรวรรณคุณแม่ของน็อตวิศรุตเข้าร่วมพูดคุยเล่าถึงความอบอุ่นในครอบครัวซึ่งหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจคือการเจอหน้าครั้งแรกของชมพู่กับคุณย่าอุไรวรรณที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดและน่าประทับใจ แต่ที่น่าสนใจคือคุณย่าอุไรวรรณไม่ได้รอให้ลูกชายพาชมพู่ไปเปิดตัวกับคุณแม่ก่อนแต่เธอเองก็ตะโกนทักทายชมพู่ก่อนในพารากอนซึ่งเป็นการเปิดตัวที่ไม่เหมือนใครและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่อบอุ่นระหว่างพวกเขา ชมพู่เล่าถึงความประทับใจในวันนั้นว่าแม่น็อตไม่เคยเจอกันเลยเป็นการเปิดตัวที่แกรนด์มากเราก็อ๋อแม่สวัสดีค่ะ ตอนนั้นเราแฮงเอาท์กันเพื่อน แล้วก็ไปนั่งกินด้วยกันเลยแต่ที่น่าสนใจคือคุณย่าอุไรวรรณไม่ได้รอให้ลูกชายพาเข้าบ้านก่อนแต่เธอเองก็เป็นทางลัดที่ไปสร้างความสัมพันธ์กับชมพู่โดยตรง แล้วทำไมคุณย่าอุไรวรรณถึงตัดสินใจทำแบบนี้อาจเป็นเพราะเธอเข้าใจว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องรอให้มีการเปิดตัวทางการแต่สามารถเริ่มต้นจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์และอบอุ่นกันโดยตรงและนี่ก็เป็นบทเรียนที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวอีกหนึ่งที่ทำให้ผู้ชมต้องประทับใจคือความอดทนและความเมตตาของคุณย่าอุไรวรรณในช่วงที่คุณพ่อของชมพู่ป่วยคุณย่าได้มาเยี่ยมทุกวันโดยไม่เคยขาดซึ่งสะท้อนถึงความรักและความใส่ใจที่แท้จริงต่อครอบครัว แต่คำถามที่น่าสนใจคือเราควรเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวนี้ว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงนั้นไม่จำเป็นต้องรอให้มีการเปิดตัวทางการแต่สามารถเริ่มต้นจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์และอบอุ่นกันโดยตรงและนี่ก็เป็นบทเรียนที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่เราอยากถามคุณคือคุณคิดว่าการเปิดตัวในความสัมพันธ์ครอบครัวนั้นจำเป็นต้องเป็นอย่างไรและคุณเคยลองสร้างความสัมพันธ์โดยตรงกับคนในครอบครัวโดยไม่ต้องรอให้มีการเปิดตัวทางการหรือไม่มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันเถอะ